พระองค์บอกว่าถ้าอกุศลเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เธอต้องใช้ฉันทะคือความพอใจวายามะคือความเพียร อุตสาหะคือความพยายามอุโสระหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับ สติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ นะ บุรุษนั้นต้องรีบดับไฟนั้นเสียโดยด่วน ถ้าไฟไหม้เสื้อผ้าเราเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วต้องรีบดับ อกุศลเกิดขึ้นเหมือนกันต้องรีบดับรีบละรีบวางรีบปล่อย นี่คือธรรมที่ควรปล่อย อย่าเสพคบมากอย่าเสพคบนานเราจะมีวิหารธรรมอยู่ด้วยความโกรธอย่างนั้นหรือ นะ หรือว่าวันทั้งวันเนี่ยอยู่ด้วยความพยาบาท เมื่อไหร่จะได้ไปว่าคนนี้เมื่อไหร่จะได้ไปทำร้ายคนนี้ เมื่อไหร่จะได้เบียดเบียนคนนี้ นะ คนที่